อ่าครับ เป็นคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ ในงานทอดกฐินวัดห้วยทรายนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ ผมก็สิเก็บรายละเอียดนะครับช่วงเป็นการถวายบิณฑบาตตอนเช้านะครับ ตอนนี้พวกพวกญาติพวกโยมเฮา
ต้องคิดเรื่องอื่น
อ่ากำลัง
กำหนดเข้าไปให้รู้ต้นลมกลางลมปลายลมสม่ำเสมอ
อ่า
แล้วต่อนั้นไปจิตของเราจะมีความรู้สึกต้นลมกลางลมปลายลมตลอด
นะครับก็เลยให้เบิ่งบรรยากาศในช่วงนี้ก่อนนะครับว่า อ่า
เมื่อทำไปเช่นนี้
สายนี้
จิตอันควรแก่การงานก็จะเกิดขึ้น
นะครับสายวัดป่าเฮาเพิ่นปฏิบัติกันจังไดนะครับ
กายก็ควรแก่การงาน การข่มเมื่อยทั้งหลายจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆ
เพื่อสิเป็นการตีแผ่นะครับ
กายก็จะเบาขึ้น
เอ่อ
จิตก็จะรวมเข้า
ให้กับพี่กับน้องเฮา
ลมหายใจก็จะละเอียดเข้า
นะครับ
น้อยลง
ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน
เราทำแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าจิตมันจะสงบระงับลงเป็น
นะครับ ได้เบิ่งกัน นะครับ ผ่านทาง ก้านกล้วย Channel นะครับ
เป็นหนึ่ง
บรรยากาศตอนนี้เป็นการถวาย
คือจิตมันจะฝักใฝ่อยู่กับลม
นะครับ ถวายบิณฑบาตนะครับ
ไม่แยกไปที่อื่น ไม่วุ่นวาย
เพิ่นก็สิจับ
ต้นลมก็รู้จัก
รับอาหารแล้วหลังจากนั้นก็สิไปเลี้ยงไว้นะครับก็สิมีพระคุณเจ้า
กลางลมก็รู้จัก ปลายลมก็รู้จัก
ในโอกาสต่อไปก็สิมีพระคุณเจ้า
เมื่อจิตสงบระงับแล้ว
มารับบิณฑบาตคือตอนนี้เป็นการถวายนะครับ
เราจะรู้อยู่แต่ต้นลมปลายลมก็ได้ไม่ต้องตามมันไป
ญาติโยมเฮาก็เตรียมเข้ามานะครับมีผู้รักผู้ใหญ่มากหน้าหลายตาเนาะไม่ออกไม่ตนเฮาก็
เอาแต่ปลายจมูกว่ามันออกมันเข้า จิตเป็นหนึ่งอยู่กับลมหายใจเข้าออกอันเดียวตลอดไป
มาหลายนะครับผมก็สิให้เบิ่งบรรยากาศ รอบๆอีกนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นภาพกว้างๆนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าขยับถ้าย่าง
การทำจิตเช่น
มันกะ
เรียกว่าทำจิตให้สงบ
ภาพบ่ค่อยนิ่งพอเด้อครับเด้อตรงนี้กะทางช่องขออภัยนำ
ทำจิตให้เกิดปัญญา อันนี้เป็นเบื้องต้น
นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์
เป็นรากฐานของกรรมฐาน
ยังบ่ทันเพียงพอปานใดนะครับซึ่งเป็นช่องใหม่
ให้พยายามทำทุกวัน ทุกวันจะอยู่ที่ไหนก็ได้
นะครับ เสียงก็อาจสิบ่ดังเท่าที่ควรนะครับ
จะอยู่บ้านก็ได้จะอยู่ในรถก็ได้อยู่ในเรือก็ได้
ตอนนี้ก็ปล่อยธรรมะเสียงธรรมะให้พี่น้องเฮาได้ฟังเบาๆไปก่อน
นั่งอยู่ก็ได้นอนอยู่ก็ได้ ให้เรามีสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา
นะครับในช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก่อนบิณฑบาตก็บ่เช้านะครับ
อันนี้เรียกว่าการภาวนา
ส่วนมากสิฉันอยู่ประมาณเกือบเก้าโมงนะครับ เพราะว่าสายนี้เพิ่นฉันเข้าคาบเดียวนะครับฉันคาบเดียวคาบเดียวก็คือจบเลย
การภาวนานี้ทำได้ในอิริยาบถทั้งสี่
นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นภาระของญาติโยมเฮานะครับ
ไม่ใช่ว่าจะนั่งอย่างเดียวจะยืนก็ได้
หลังจากการทอดถวายแล้ว
จะนอนก็ได้ จะเดินก็ได้
ก็จังค่อยสิ
ขอแต่ให้เรามีสติกำหนดอยู่เสมอว่าบัดนี้จิตใจของเราอยู่ในลักษณะอย่างไร
สิแยกย้ายกันกลับนะครับเป็นการเฮ็ดบุญแบบย่อมๆกับบ่ย่อมนะครับเป็นกองกฐินเป็นกฐินสามัคคี
มีอารมณ์อันใดอยู่ จิตเป็นสุขไหม จิตเป็นทุกข์ไหม
นะครับ
จิตวุ่นวายไหมจิตสงบไหม
ของ เหล่าบรรดาเฮาชาว
ให้เรารู้เห็นอย่างนี้
สายบัดป่าเฮานะครับตอนนี้พระคุณเจ้าเพิ่นก็กำลังเริ่มทยอยนะครับ
หมายความว่า ให้รู้จักความรับผิดชอบของจิตอยู่ตลอดเวลา นี่เรียกว่าการทำจิตของเราให้สงบ
เพื่อเป็นการมารับอาหารนะครับมารับการบิณฑบาตในช่วงเช้านะครับก็เลยถือ
เมื่อจิตสงบแล้ว
โอกาสนี้นะครับ
ปัญญามันจะเกิด
เก็บบรรยากาศ
ปัญญามันจะรู้
ในช่วงเช้า
ปัญญามันจะเห็น
ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเฮานะครับทั้งสายบุญ
เอาจิตที่สงบ พิจารณาร่างกายของเรา
ได้เบิ่งกันเนาะ
ตั้งแต่ศีรษะลงไปหาปลายเท้า
นี่แหละครับมันเป็นกันจังซี่นะครับเฮ็ดกันจังซี่มาโดยตลอดนะครับนี่คือสายวัดป่านะครับสายป่าเอิ้นว่าพระป่า
ตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาหาศีรษะ พิจารณากลับไปกลับมาอยู่เรื่อย ให้เห็นเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ
นะครับ ซึ่งเฮ็ดตามหลักคำสอนของพระตถาคต
เป็นกรรมฐานให้เห็นว่า รูปร่างกายทั้งหลายนี้มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ
มาโดยตลอดนี่ครับยืนยัน ชัดเจนว่าหลักการปฏิบัตินี้
กลุ่มทั้งสี่กลุ่มนี้ท่านเรียกว่า
นะครับก็สิมีเพียงแค่สายเดียวนี่แหละครับ
กรรมฐานเรียกว่าธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมาประชุมกันเข้า
ซึ่ง สิรับแค่บิณฑบาตนะครับ จตุปัจจัยไทยธรรมหรือว่าวัตถุอนุมาต
เรียกว่ามนุษย์เรียกว่าสัตว์
พระคุณเจ้าในสายนี้สิบ่จับต้องนะครับสิงดเว้นในการ
พระบรมศาสดาของเรา
จับต้องวัตถุอนุมาตคือเงินคือทองจังซี่นะครับ
ท่านทรงสอนว่า อันนี้สักแต่ว่าธาตุเท่านั้น
เพิ่นสิบ่ได้เพิ่นสิบ่ได้ยุ่งนะครับ
อวัยวะร่างกายของเราสิ่งที่ข้นแข็งเป็นธาตุดิน
จังได๋ก็ฝากไปกับพี่กับน้องเฮา <coughs> นะครับ ถ้าเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้แล้วก็แชร์ๆกันต่อๆไปนำแน่นะครับ
สิ่งที่มันเหลวไหลเวียนไปในร่างกาย ท่านเรียกว่าธาตุน้ำลมพัดขึ้นเบื้องบนลงเบื้องต่ำ
<coughs> เพื่อว่าให้ พี่ให้น้องเฮาผู้ยังบ่เคยเห็นประเพณีแบบนี้นะครับยังอยู่ในสายเก่าๆอยู่นะครับ
ท่านเรียกว่าธาตุลม ความร้อนอบอุ่นในร่างกายท่านเรียกว่าธาตุไฟ
เอา
คนใดคนหนึ่งเมื่อแยกออกแล้วมีสี่อย่างนี้เท่านั้น
ตีแผ่เพื่อให้สังคมได้รับรู้ ในส่วนนี้นำนะครับตอนนี้ก็สิให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
คือมีดินน้ำลมไฟ สัตว์ไม่มี มนุษย์ไม่มีไทยไม่มีฝรั่งไม่มีเขมรไม่มียวนไม่มีลาวไม่มีไม่มีใครมีดินน้ำมีลมไฟเท่านั้นที่เป็นอยู่ แล้วสมมุติว่าเป็นบุคคลเป็นสัตว์ขึ้นมา
นะครับพี่น้องเฮาก็ทยอยลำเลียงอาหาร
ความเป็นจริงไม่มีอะไร
นะครับ
ดินก็ดีน้ำก็ดีลมก็ดีไฟก็ดี
เพื่อเขามาถวายพระคุณเจ้านะครับ
ที่ประกอบกันเรียกว่ามนุษย์
ผมก็สิเก็บภาพไปเอาเอากันแบบเบิ่งกันยาวๆนะครับโดยบ่มีการตัดต่อเนาะ
เป็นไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา
อ่าเป็นคลิปยาวในจังหน่อยทำใจเปิดใจเบิ่งเด้อพี่น้อง
คือเป็นของไม่แน่นอนเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของหมุนเวียนเปลี่ยนไปแปรไปอยู่อย่างนี้
<laughs> นะครับ
ไม่ยั่งยืนอยู่กับที่ แม้ว่าร่างกายของเราก็ไม่แน่ไม่นอนเคลื่อนไหวไปมาอยู่เสมอเปลี่ยนไป ผมก็เปลี่ยนไปขนก็เปลี่ยนไปหนังก็เปลี่ยนไปสารพัดอย่างมันเปลี่ยน เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปหมด จิตใจของเรานี้ก็เหมือนกัน มันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ที่คิดไปสารพัดอย่างมันไม่แน่นอน บางทีคิดฆ่าตัวตายเลยก็ได้ บางทีคิดสุขก็ได้บางทีคิดทุกข์ก็ได้ ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไปเชื่อจิตอันนี้มันก็โกหกเราเรื่อยไป เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างสลับซับซ้อนกันไป จิตนี้มันเป็นของไม่แน่นอน กายนี้ก็เป็นของไม่แน่นอน รวมแล้วเป็นอนิจจังรวมแล้วเป็นทุกขังรวมแล้วเป็นอนัตตา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้พระบรมครูของเราท่านว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเรียกว่าธาตุคือดินน้ำลมไฟเท่านั้นเอง เอาจิตของเราพิจารณาลงไปให้มันเห็นชัด เมื่อมันเห็นชัดแล้วอุปทานที่ถือว่าเราสวยบ้างเรางามบ้างเราดีบ้างเราชั่วบ้างเรามีบ้าง เราอะไรอะไรหลายอย่างมันก็ถอนไป ถอนไปเห็นสภาวะอันเดียวกัน เห็นมนุษย์ สัตว์ทั้งหลาย อันเป็นอันเดียวกัน เห็นไทยเป็นอันเดียวกันกับฝรั่ง เห็นฝรั่งเป็นอันเดียวกันกับไทย เมื่อจิตของเราเห็นเช่นนี้มันก็ถอนอุปทานความยึดมั่นออกจากจิตใจของเรา เมื่อพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว มันก็น่าสังเวช ถอนอุปทานออกแล้ว ไม่ได้ไปยึดว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว่าเป็นเราว่าเป็นเขา จิตใจเห็นเช่นนั้น มันก็เกิดนิพพิทา ความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัด คือเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา โมหะก็ดี มันก็ลดน้อยถอยลงไปทุกทีทุกที ผลที่สุดเหลือแต่ธรรม คือจิตนี้เป็นอยู่เท่านั้น นี่เรียกว่าการทำกรรมฐาน ฉะนั้น จึงขอฝากโยมเอาไปพิจารณา เอาไปศึกษาประจำวันประจำชีวิต เอาไว้เป็นมรดกติดตัวสืบไป โยมเอาไปพิจารณาแล้ว ใจก็จะสบาย ใจก็จะไม่วุ่นวาย ใจก็จะสงบระงับ กายวุ่นวายก็ช่างมัน ใจไม่วุ่นวาย เขาวุ่นวายในโลก
เอาเอาไว้ตอนท้ายนี้ครับถวายแต่ซุ้มอาหารก่อนเพราะว่า
เราไม่วุ่นวาย ถึงความวุ่นวายในภายนอกมากมาย
ต้นเงินเฮาเขาไปไว้ไปไปไปว่างกองอำนวยการก่อนก็ได้หรือเอาเขาไปตั้งในเลยก่อนก็ได้นะครับ
เราก็ ไม่วุ่นวาย เพราะจิตเราเห็นแล้วเป็นธรรมะแล้ว อันนี้เป็นหนทางที่ดีที่ถูกต้อง ฉะนั้น จงจำคำสอนนี้ไว้ต่อต่อไป ณ บัดนี้ ขอเชิญท่านสาธุชน สดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของ พระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง
ดูแลต้นไม้นะครับ ที่ดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้ ต้นไม้กับหน้าตอนนั้นอ่ะคนนี้ป่ะ
เรื่อง ธรรมที่หยั่งรู้ยาก วันนี้เป็นวันมหาปวารณา ความเป็นจริงนั้น เรานับถือพระพุทธเจ้าของเรา เทิดทูนพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ยิ่งกว่าอะไรทั้งหลายทั้งนั้น แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ของเล่นๆจะต้องเป็นผู้ฉลาดพอสมควร
ครับผมสำหรับ อีพีนี้ ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้แล้วพบกันในอีกอีพี
ต้องฉลาดในการสอนจิตของตัวเอง
หน้า
เอาออกมาฝึกให้มากๆ
สวัสดีครับ